สวัสดีค่ะ อยากปลูกผัก ปลูกผลไม้ไว้กินเอง ปลูกดอกไม้ ปลูกไม้ประดับ ไว้ใส่แจกัน ไว้ถวายพระ แบบปลอดสารพิษ แต่มีพื้นที่จำกัด หรือว่าพื้นที่น้อยๆ จะทำได้ไหมนะมาลองชมกันค่ะ เวลาที่เห็นเขาออกดอก ออกผล ผลิดอก เราจะชื่นใจมากค่ะ โดยเฉพาะทานผลผลิตที่เราเป็นคนปลูกเองนะคะ สำหรับใครที่รักสุขภาพ รักครอบครัว รักชีวิต สิ่งแรกที่พามาชมกันวันนี้ ก็คือมะนาวค่ะ การปลูกมะนาวในกระถางให้ได้ผลดีนั้น ต้องมีองค์ประกอบตั้งแต่การเตรียมกิ่งพันธุ์ เลือกกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่ควรเลี้ยงไว้ในถุงเพาะชำนานเกิน 2 เดือนค่ะ ดินก็ต้องเป็นดินโปร่ง ร่วนซุยระบายน้ำได้ดีค่ะ และต้องมีส่วนผสม 1. ดินร่วนสะอาด 3 ส่วน 2. แกลบดิบ 1 ส่วน 3. ทรายหยาบ 4. ปุ๋ยคอกเก่าๆนะคะ โรยเล็กน้อยค่ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน รับรอง ทานไม่หวั่นไม่ไหว ถึงขั้นต้องแจกเพื่อนบ้าน หรือปล่อยให้หล่นตามโคนต้นแบบนี้เลยค่ะ และถ้าหากคุณมีโอกาสเลือก ก็เลือกพันธุ์มะนาว ที่เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ เพราะติดลูกง่าย ผลดก ใหญ่ ระบบรากแข็งแรง ทนต่อโรคและแมลงจ้า ต่อมาเป็นต้นมะเฟือง มะเฟืองเป็นไม้ยืนต้น เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อย ดอกเขาจะสวยมากนะคะ สีม่วงแดง ออกเป็นช่อเป็นกลุ่ม ติดดอกออกผลตลอดทั้งปีค่ะ ออกผลเป็นเหลี่ยมสีเขียวๆ พอเริ่มสุกเขาจะเป็นสีเหลืองหรือว่าสีส้ม เขาชอบดินที่ระบายน้ำดี ชอบอากาศร้อนชื้น นอกจากมีผลที่ทานได้แล้ว ยังเป็นไม้ประดับที่สวยไม่แพ้ไม้อื่นเลยค่ะ วันนี้ภูมิใจนำเสนอต้นนี้ค่ะ ต้นหมุยค่ะ เป็นพืชก้ำกึ่งระหว่างผักและก็พืชสวนนะคะ เนื่องจากลำต้นของเขาจะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ สูงพอสมควรถ้าหากว่าสภาพดินดีนะคะ ขนาดที่ยอดของเขาสามารถนำมากินเป็นผักได้ค่ะ โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ภาคใต้จะรู้จักผักชนิดนี้ดีค่ะ เพราะว่าเป็นที่นิยมนำยอดมากินแกล้มกับขนมจีน น้ำบูดู หรือแกงเผ็ดนะคะ อดีตเขาจะมีขึ้นทั่วไปตามธรรมชาตินะคะ แต่ปัจจุบันเนื่องจากพื้นที่ธรรมชาติลดน้อยลง จึงทำให้ต้นหมุยลดลงไปด้วยค่ะ พวกเราจึงต้องมีการขยายพันธุ์โดยการนำเมล็ดมาเพาะแล้วปลูกในพื้นที่สวนหรือกระถางแบบนี้ค่ะ หมุยเป็นพืชไม้พุ่มชนิดขนาดเล็กถึงกลางนะคะ สูงไม่เกิน 3 เมตรนะคะ แตกก้านใบจากกิ่ง มีดอกเล็กๆออกเป็นช่อสีขาว โดยปกติแล้วดอกจะออกประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมเนี่ยแหละค่ะ ใบและดอกจะมีรสขมเล็กน้อย แล้วก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ ยอดอ่อนแล้วก็ดอกจะรับประทานเป็นผักได้ จากลักษณะของการแตกใบและรูปทรงของต้นหมุยเนี่ยนะคะ แบบมันจะเป็นไม้พุ่มนะคะ หลายท่านจึงนำมาปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับในพื้นที่สวนหย่อมบริเวณบ้าน บ้างก็นำมาปลูกในกระถางเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับพื้นที่ ขณะที่ยอดอ่อนก็เด็ดมากินแก้ม กับแกง กับขนมจีน กับน้ำพริกสูตรต่างๆ การปลูกต้นหมุยในกระถางนั้น เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กถึงขนาดกลาง สูงเต็มที่ประมาณ 3 เมตร จึงควรใช้กระถางที่โตนิดนึงนะคะ ให้นำกิ่งไม้และเศษใบไม้แห้งรองก้นกระถางไว้ก่อน ตามด้วยดินปลูกที่มีส่วนผสมของปุ๋ยคอก ประเภทมูลวัว หรือไม่ก็ขุยมะพร้าวอะค่ะ ใส่ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของกระถาง แล้วนำต้นพันธุ์หมุยลงปลูก ซึ่งต้นพันธุ์นั้นนะคะ สามารถขยายพันธุ์มาได้หลายวิธีนะคะ อย่างเช่น เพาะจากเมล็ด ปักชำ ตอนกิ่ง หมุยให้ดอกที่แลดูสวยงามตามธรรมชาตินะคะ ดอกจะออกเป็นช่อตามปลายกิ่งขนาดเล็กสักประมาณเซนครึ่งอะค่ะ สีเทาอ่อน เมื่อเขาออกผลเป็นผลแก่แล้วก็สุกจะมีสีชมพูสวยด้วยนะ รับประทานได้ด้วยค่ะ มีรสหวานเล็กน้อย คนไทยสมัยโบราณจะใช้รากของต้นหมุยฝนผสมกับเหล้าขาว แล้วก็เอาไปพอกที่ที่ถูกงูกัดอะค่ะ เพื่อลดความเจ็บปวด นอกจากนี้เรายังปักกิ่งแป๊ะตำปึง ขยายพันธุ์เลื้อยไปเรื่อยเลยค่ะ จิ้มน้ำพริกอร่อยนะคะ มีประโยชน์ค่ะ ชนิดสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คือต้นยอค่ะ ต้นยอปลูกง่ายนะคะ โดยนำลูกสุกๆนำเมล็ดที่อยู่ในลูกสุกเนี้ยนะคะ มาบี้เอาเมล็ดออกแล้วนำไปล้างเมือกออกแล้วนำไปตากแดดให้แห้ง จากนั้นก็นำมาหว่านใส่กระถางปลูกตามปกติได้เลยค่ะ